ลูกหลานใครเนี่ย ลูกหลานใครครับ 5 โมงถึง 5 โมงวันที่ 30ไม่ใส่หมวกนะจริงๆต้องโดนใบสั่งนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปก่อนเลย อ่ะโอเค
แจกแทนใบสั่ง
ถือว่าแทนใบสั่ง แทนใบสั่งแล้วจริงๆต้องใส่หมวกกันน็อกนะแล้วก็ไปกินข้าว อย่าดื่มแอลกอฮอล์กลับนะ โอเคครับ นี่ไปไหน หน้าเซเว่นครับโอ้อ๋อ โอเค ครับ โอเค นี่ วันปีใหม่
ขอบคุณครับ
ให้ลูกค้า เอามานี่ครับ โอเค ครับ นี่ไปไหนครับ โอเคใหม่นะ
กี่คนคะ
แจก
สองคนเหรอ
เอาช้าๆหน่อยอย่างหนึ่งช้าๆหน่อยนี่ขอถ่ายรูปหน่อย
ไอ้ไง
เป็นสไปซ์ ผู้ชายจะเป็น
แล้วก็จบอ่ะคนใครแม่ง
เมา Police have gift for you. Yeah, Happy New Year.
พร้อมนะครับ1 2 3
ช่างภาพยิ้มเลยนะ
พูดถึงการตั้งด่านจุดนี้ในวันนี้
ครับ ตรงนี้ก็เป็นด่านชุมชนนะครับเรียกชุมชนร้อยหลังนะครับของสภ.เมืองพัทยานะครับก็ เป็นด่านที่ ตั้งขึ้นเพื่อ ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับหรือผู้ที่จะต้องเดินทางกลับบ้านภูมิลำเนา ไกลๆนะครับก็ให้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการดื่มไม่ขับดื่มแล้วไม่ขับรถนะครับ ส่วนถ้าเกิดเรามีการตรวจพบคนที่ดื่มสุรามานะครับก็ให้นั่งพักนะครับ พร้อมกับประชาสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับความปลอดภัยเกี่ยวกับการปิดบ้านอะไรต่างๆนะครับหรือการฝากบ้านไว้กับตำรวจนะครับก็ทางสภ.เมืองพัทยาก็มีการกวดขันนะครับการตั้งจุดตรวจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตรวจจุดวัดแอลกอฮอล์นะครับ ตรวจด่านชุมชนอะไรต่างๆนะครับก็พร้อมมีกำลังพร้อมบูรณาการทุกฝ่ายนะครับอาสาตำรวจอะไรต่างๆนะครับเข้ามาช่วยในการบูรณาการ ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับก็มีความพร้อม 100% นะครับในการดูแลพื้นที่สภ.เมืองพัทยานะครับ